สวัสดีจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดจ้า นี่เห็ดปวก เห็ดปวกออกอยู่ในป่านี่พี่น้อง นี่จ้า นี่ เห็ดปวก เห็ดโคนจ้านี่ บานหมดแล้วพี่น้อง นี่ บานหมดแล้วจ้านี่ โอ้ย คันแม่นเห็นมื้อคืนนี่เนาะจ้ะ เห็นมื้อคืนนี่สิพอดี สิบ่ทันได้บาน พี่น้อง อยู่ในป่า ในป่าข้างสวนยางหมู่ละนี่จ้ะ ป่าอันนี้ก็สิเป็นต้นกระชายจ้ะพี่น้อง ต้นกระชาย อยู่บ้านเอิ้นต้นขิงแข้ง <laughs> ขิงแข้งจ้ะ กระชาย ปลูกไว้ ปลูกไว้ท้ายสวนยางพี่น้อง นี่สิเป็นสวนยางจ้ะนี่ สวนยางหมู่ลัน มาเก็บเห็ดกันจ้ะ เห็นหมู่เดียวพี่น้อง เห็นหมู่เดียวนี่ บานหมดแล้ว สะออนจังเนี่ย สะออน สะออน ดึงบ่ขึ้นได้บัด บ่ขึ้นอยู่ บ่ได้ขา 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 สิได้มาขุด เอาเสียมมาขุดเอาบ่พี่น้อง แต่ว่าดอกเขาอยากบานแล้ว โบราณว่าดึงเอาเลยบ่ต้องขุด บางดอกก็ได้ขาอยู่ ปีนี้เห็ดออกหลายชุดอยู่พี่น้อง ออกได้อยู่ได้กินอยู่เรื่อยๆอยู่จ้ะ เห็ดออกอยู่ท้ายสวนยางหมู่ลันนี่ล่ะ พอได้ป่น โอ้ย หอย หอยกินนี่จ้าล่ะพี่น้อง ถ้าดอกเป็นเข็มจักหน่อยกว่านี้ บุหลันสิก่นเอาขาเขานำอยู่พี่น้อง อันนี้ดอกบานแล้ว บุหลันก็เลยบ่ก่น ดึงเอาเลยจ้ะ ยังหลายอยู่พี่น้อง คันแม่นป่นก็สิได้ป่นใหญ่เติบจ้ะ แกง คันแม่นเอาไปแกงก็สิเอาเจาะจักหน่อย บ่นี่ค่ะ คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับทางช่องบุหลันแหน่เด้อจ้า คลิปเก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดพี่น้อง อุ๊ย ขาด <laughs> ขาดพี่น้อง ขาด ดอกเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วพี่น้อง นี่จ้า เก็บเห็ดเพาะนี่
ออกอยู่นี่ปะ
จ้า พอได้ป่นจ้ะ ป่นได้แกง <laughs> เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้จ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า